สวัสดีค่ะเด็กๆวันนี้มาพบกับคุณครูเจี๊ยบและคุณครูการนะคะ
ค่ะสวัสดีค่ะคุณครูเจี๊ยบ
สวัสดีค่ะครูการ ค่ะ วันนี้เรามาเรียนหน่วยที่ 6 อนามัยดีมีสุขเรื่องที่ 4 พักผ่อนหย่อนใจ
ค่ะ
ครูเจี๊ยบอยากถามครูการว่าพักผ่อนหย่อนใจอ่ะครูการ
ค่ะ
ไปพักที่ไหนบ้าง
อ๋อครูการชอบไปพักผ่อนที่ทะเลค่ะหรือไปเที่ยวภูเขาค่ะคุณครูเจี๊ยบ
เหรอคะ
ค่ะ
อ๋อการพักผ่อนจะทำให้เรามีจิตใจที่สงบและก็มีความสุขใช่ไหมคะ
ค่ะ ใช่ค่ะ
นอกจากการไปเที่ยวทะเลไปเที่ยวอุทยานไปเที่ยวภูเขาไปที่ต่างๆแล้ว การพักผ่อนยังมีอย่างอื่นอีกไหมคะครูการ
มีค่ะเช่นการอ่านหนังสือค่ะ
อืมค่ะ
หรือว่าการฟังเพลง
อ๋ออันนี้ครูเจี๊ยบชอบฟังเพลงค่ะมีความสุข happy ค่ะ
ค่ะ หรือว่า ไปว่ายน้ำก็ได้ค่ะเป็นการพักผ่อนอย่างหนึ่งเลยค่ะ
อ๋อ อันนี้เย็นค่ะครูการชอบเหมือนกันค่ะว่ายน้ำค่ะ
ค่ะ ค่ะ
มีอะไรอีกคะนอนหลับ
อ๋อใช่ค่ะคุณครูเจี๊ยบนี่สำคัญเลย
นอนหลับเป็นการพักผ่อนที่ดีที่สุด
ใช่ค่ะ
และอย่างน้อยเด็กๆต้องนอนกี่ชั่วโมงคะครูการต่อวัน
อ่า วันละ8 ชั่วโมงอย่างน้อยนะคะเด็กๆวันละ8 ชั่วโมงค่ะ
ค่ะเพราะฉะนั้นเวลา ตอนกลางคืนต้องรีบนอนใช่ไหมคะเพื่อที่จะได้นอนครบ8 ชั่วโมง
ใช่ค่ะ 8ชั่วโม ง
พอนอนครบ8ชั่วโมงจะทำให้สมองเราปลอดโปร่งใช่ไหมคะพร้อมที่จะมาเรียนรู้และมารับประสบการณ์ใหม่ๆไปด้วยใช่ไหมคะครูการ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ทีนี้ถ้าสมมุติว่าครูเจี๊ยบนอนไม่ครบ8ชั่วโมงนอนน้อยครูเจี๊ยบจะเป็นยังไงคะครูการมีผลข้างเคียงไหมคะ
อ๋อนอนไม่ ต้องมีอยู่แล้วค่ะ
จะเป็นยังไงเอ่ย
ตื่นเช้ามาถ้าเรามาเรียนหนังสือเด็กๆมาเรียนหนังสือก็จะง่วงเลยค่ะคุณครูเจี๊ยบ ง่วงไม่ เรียนหนังสือไม่รู้เรื่องด้วยค่ะ
แล้วถ้า ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ก็จะไม่มีสมาธิใช่ไหมก็อยากจะนอนอย่างเดียวใช่ไหมคะครูการพอเพื่อนเรียนไปทำกิจกรรมไปตัวเองก็ง่วงก็หลับไม่ได้ทำกิจกรรมกับเพื่อนไม่รู้อะไรเลยใช่ไหม
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ค่ะ
แบบนี้ดีไหมคะครูการ
ไม่ดีค่ะคุณครูเจี๊ยบ
ใช่ไหมคะ
ค่ะ
ไม่ได้แล้วครูเจี๊ยบต้องมานอนแต่วันใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
นอนแต่วันเลย3 ทุ่มต้องรีบนอนแล้วครูเจี๊ยบไม่ได้เดี๋ยวหัวสมองไม่ปลอดโปร่งเดี๋ยวไม่เก่งใช่ไหมคะครูการ
ใช่ค่ะ ค่ะ
ทีนี้การพักผ่อนก็มีทั้งไปเที่ยวและวิธีต่างๆนะคะ
ค่ะ
ทีนี้อยู่ที่เด็กๆดูสถานการณ์ก่อนเนาะตอนนี้โควิดระบาดอีกแล้วครูการไปไหนไม่พ้นนอกจากโควิดเลยไปเที่ยวได้ไหมคะครูการ
ใช่ค่ะ ใช่แล้วค่ะ อ๋อไปเที่ยวไม่ได้ค่ะเด็ก
เพราะฉะนั้นการพักผ่อนที่ดีของเด็กๆอยู่บ้านนะคะเด็กๆหยิบหนังสือมาหัดสะกด
ๆใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
หัดอ่ นนะคะ เพื่อที่ขึ้นป.1 จะได้อ่านหนังสือได้ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
เสร็จแล้วทำอะไรเอ่ย ฟังเพลงวาดภาพได้ไหมคะ
ฟังเพลง
ระบายสีได้ไหม
ได้ค่ะได้ค่ะ
นะคะ เป็นการฝึกทักษะการวาดภาพระบายสีด้วยใช่ไหมฝึกสมาธิด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ ค่ะ
ตอนนี้ยังไปเที่ยวทะเลเที่ยวภูเขาไปเที่ยวอุทยานอะไรก็ไม่ได้นะคะ
ค่ะ
เดินทางข้ามจังหวัดลำบากนะคะ ให้เด็กๆพักผ่อนอยู่ที่บ้านนะคะ โดยการฟังเพลงอ่านหนังสือนะคะ หรือวาดรูประบายสีแทนก่อนนะคะ เดี๋ยวโรคหายแล้วค่อยไปดีไหม
ดีค่ะคุณครูเจี๊ยบ
ค่ะเป็นการป้องกันตัวเองด้วยเนาะ
ค่ะ
ค่ะ ถ้ายังไงวันนี้คุณครูเจี๊ยบกับคุณครูการ ก็อยากให้เด็กๆลองอัดคลิปการพักผ่อนที่อยู่บ้าน ไม่เอาคลิปนอนหลับนะลูก
ค่ะ
เอาเป็นคลิปอ่านหนังสือ หรือการเต้นอะไรอย่างเงี้ยที่เป็นการรีแลกซ์หรือผ่อนคลายมาส่งให้คุณครูเจี๊ยบกับคุณครูการดูด้วยนะคะวันนี้คุณครูการกับครูเจี๊ยบก็ต้องขอ
ใช่ค่ะอ่า ค่ะ
ลาไปก่อนนะคะ เด็กๆสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
บ๊ายบาย
บ๊ายบายค่ะ
I wake up. I brush teeth bright. I do exercise. Keep myself clean. I have three big meals. I'm a real healthy girl. I wake up. I brush teeth bright. I do exercise. Keep myself clean. I have three big meals. I'm a real healthy girl.